เอาเจริญพร ญาติโยม ตอนนี้ทาง จัวนี่เนาะก็ได้ออกให้งานก็คือ สมปูน มีแต่ มีแต่องค์กำๆแต่ว่าไปเบิ่งแต่ละองค์เนาะ เอาหินใส่หินใส่ ขาดหินขาดหิน อันนี้จูมี่ จูหน่อย เอาอันนี้คือ สิ่งที่เฮ็ดเนาะอ่าสิ่งที่เฮ็ดก็คือเฮ็ดบ่อน พักเซา เอ่อ บ่อนนั่งบ่อนเซาญาติโยมเพิ่นมา เรือโยนิน เอ่อสามารถนอนดินได้เนาะมันจะมีโฮมต้นไม้นี่อย่างงี้ โฮมต้นไม้ นี่โฮมต้นไม้ อันนี้คือสร้างไปเนาะสร้างน้ำพาเฮ็ด ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วสถานญาติโยม หัวไม้ โอ้กลางขนาดโอ้ คือเก่งให้จะน้อย หาคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวสีซอย ตอนนี้กำลังหลายเนาะ <laughs> กำลังหลาย สมาชิกหลายอย่างโยม อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เห็นหน่อยโอ้โอ้จิมี่โอ้โอ้คักหลาย ดีเพิ่นแน่ดีเพิ่นแน่เพิ่น จิมี่สัมผัสแน่จิมี่ เมื่อเป็นจังได คักบ่ จะน้อย อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกช่วยกันเด้อ สิโปรโมทนาบุญนำ